ดีครับ
ดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาจาก ปวชหนึ่งทับห้าค่ะ แผนกอาหารและโภชนาการนะคะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอหมี่กรอบค่ะรสก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะ เสริมด้วยดอกโสนค่ะ ดอกโสนนะคะ เป็นดอกประจำจังหวัดของอยุธยาของเราเองค่ะเอ่อในหนึ่งถุงนะคะจะมีห้าซองค่ะ แบ่งกินได้ห้าครั้ง ราคาแค่ สามสิบเก้า บาทเองนะคะเอ่อส่วนประกอบของเส้นหมี่กรอบนะคะ ก็มีหมี่เส้นหมี่ค่ะ แล้วก็ซอสก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆ แล้วก็ดอกโสนอบแห้งค่ะ ควรรับประทานเอ่อเปิดซองมาแล้วรับประทานทันทีนะคะ ไม่เปิดทิ้งไว้นะคะ ถ้าแกะซองมาแล้วกินเลยมันจะอร่อยมากเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าคำแนะนำนะคะก็เพื่อรสชาติที่ดีควรเปิดซองแล้วกินเลย แล้วก็วิธีการเก็บรักษานะคะ ไม่เก็บควรเก็บไว้ในที่แห้งนะคะ แล้วก็เอ่อหลีกเลี่ยงความร้อนแล้วก็แสงแดดนะคะ บริโภคแต่น้อยค่ะ ออกกำลังกายเยอะๆนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าสนใจนะคะ ก็มาสั่งซื้อได้ที่เอ่อวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ ไม่ถ้าไม่สะดวกเข้ามาซื้อนะคะ ก็เอ่อสามารถสั่งในเพจวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะ สามารถค้น search ได้เลยค่ะ มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็เอ่อใน Google ใน YouTube ใน TikTok ก็มีนะคะ แล้วก็เอ่อช่วยอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเรามีอาจารย์คอยช่วยสอนค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาทำเองค่ะ ถ้าสนใจก็มาสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะเอ่อรสชาติคือก๋วยซอสก๋วยเตี๋ยวนะคะ คือสุดยอดมากเลยค่ะ เข้มข้นมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวเส้นก็กรอบค่ะ คือกินได้เพลินเลยค่ะ แบบกินแล้วไม่เบื่อนะคะ สามารถสั่งเยอะๆได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มันก็จะได้แล้ว